โอกาสดีๆนะครับ ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ อย่าปล่อยให้หลุดลอยไปนะครับ ครับสำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังตกงานว่างงานนะครับ อยากมีงานทำหรือว่าอยากจะหารายได้เสริมนะครับ ควบคู่กับงานประจำนะครับ ฟังทางนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์พีเคนะครับตำแหน่ง บี โอ จากบริษัท The Bridge Group นะครับ บริษัทเรานะครับเป็นบริษัทสตาร์ทอัพนะครับที่ทำเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ความสวยความงาม cosmetic แล้วก็สุขภาพนะครับมากกว่า เจ็ดสิบ แบรนด์นะครับครับวันนี้นะครับบริษัทของเรานะครับมีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังตกงานว่างงานอยากมีงานทำหรืออยากจะหารายได้เสริมนะครับบริษัทเรานะครับรับตำแหน่ง partner นะครับหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจนะครับมาโปรโมทแอปพลิเคชันนะครับโปรโมทสินค้าให้กับบริษัทนะครับคุณจะได้รับค่าตอบแทนนะครับสามร้อยถึงสามพัน บาทต่อวันนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเรียนรู้แล้วก็การลงมือทำนะครับความขยันในการทำงานของท่านด้วยนะครับนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจอยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับนำสินค้าออกไปขายนะครับในช่องทางต่างๆนะครับท่านก็สามารถนำออกไปขายได้นะครับบริษัทก็จะจ่ายค่าคอมมิชชั่นในการขายสินค้าให้กับท่าน สูงสุด สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับท่านก็ยังจะได้รับสิทธิ์นะครับสินค้าฟรีออกไปใช้ฟรีๆนะครับมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับและนอกจากนั้นก็ยังไม่พออีกนะครับท่านก็จะได้รับคูปองนะครับในการช้อปปิ้งสินค้านะครับมูลค่า สามร้อย บาทฟรีนะครับนี่ก็คือสิทธิพิเศษนะครับที่ทางบริษัทเรานะครับได้นำมาเสนอท่านในวันนี้นะครับหลังจากที่ท่านทำการ โหลดแอปนะครับลงทะเบียนแอปนะครับแล้วก็ทำการสมัครนะครับท่านก็จะได้สิทธิพิเศษนี้ทันทีครับในการสมัครครั้งนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเป็นการลงทุนแค่ศูนย์บาทนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงต่อการจมทุนไม่ต้องเสี่ยงต่อการสต็อกของแพ็คของและก็ทำการส่งของให้ลูกค้าเองด้วยนะครับเพราะว่าทางบริษัทเรามีระบบนี้ให้หมด เอาละครับที่เหลือนะครับก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านนะครับว่าจะตัดสินใจมาเป็น partner กับเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าเรามีให้ท่านแค่ห้าตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับครับสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะทำธุรกิจนี้จริงๆนะครับอยากจะเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับผมยินดีแบ่งปันนะครับสามารถทัก inbox นะครับอยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมมิสเตอร์ พี เค นะครับยินดีแบ่งปันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ